มาดูวิธีการเขียนไฟล์ในภาษา Rust กันนะครับ อันดับแรกเนี่ยนำเข้าตัว library standard module file เข้าไปที่ตัว module fs แล้วก็ไฟล์นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัว library module prelude ด้านในตัว main เราจะสร้างตัวแปรไฟล์ขึ้นมาเพื่อที่จะ create นะครับ ใช้งานตัว method create ไฟล์เปล่าขึ้นมา กำหนด let mut ครับชื่อว่าไฟล์ มีค่าเท่ากับเราจะใช้งานตัวไฟล์แล้วก็ path นะครับ path operator ตามด้วย create จากนั้นเราก็กำหนดชื่อไฟล์ที่เราต้องการสร้าง ผมสมมติกำหนดเป็นชื่อ output dot txt จากนั้นเราก็จะใช้งานตัว except นะครับ error การจัดการกับ error ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดไม่สามารถสร้างไฟล์ได้ เราก็จะให้มันเขียนว่า can create file จากนั้นเมื่อได้สร้างไฟล์เปล่าขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเขียนข้อความลงไป โดยเราตัวแปรไฟล์ตัวนี้มาใช้งาน write all ทีนี้เราก็จะใส่ตัว byte slice ลงไป โดยการพิมพ์ตัว b แบบนี้ครับตามด้วยตัว double quote แล้วก็ใส่ข้อความลงไปสมมติว่า hello world นะครับ สุดท้ายก็ตามด้วยการจัดการกับ error เหมือนเดิมก็คือ expect ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถเขียนไฟล์ได้เราก็บอกว่า cannot write file เมื่อเรากด run นะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีไฟล์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งไฟล์ ตรงนี้ก็คือ output นะครับ แล้วก็ลองกดเข้าไปดู ก็จะมีข้อความ hello world ออกมา เมื่อเราต้องการเปิดไฟล์อ่านไฟล์ในภาษา Rust นั้น สมมติว่าผมมีไฟล์อยู่หนึ่งไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์นี้ชื่อว่า info dot txt เสร็จแล้วเราจะพิมพ์ข้อความเข้าไปข้างในสมมติว่าข้อความ today is Monday เราบอกว่าเราต้องการเปิดไฟล์ info dot txt เนี่ยอ่านครับ อันดับแรกเราต้องนำเข้าตัวโมดูลจาก library standard นะครับ โมดูลแรกก็จะเป็นตัวไฟล์ ผมก็นำเข้าตัว library นะครับ std standard ตามด้วย path operator fs ตามด้วย path operator file ตัวที่ สอง จะเป็นโมดูล preload นะครับ preload std ตามด้วย io นะครับ input output ตามด้วยตัว prelude แบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องหมายดอกจันครับ ด้านในตัวฟังก์ชัน main เราจะกำหนดตัวแปรไฟล์นะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟล์ info ขึ้นมา ผมก็กำหนดนะครับ let ตัวนี้ให้เป็นแบบ mutable กำหนด mutable file เท่ากับใช้ตัว module file แล้วก็ path operator open แบบนี้ ด้านในตัววงเล็บนะครับ ก็จะใส่ชื่อตัวไฟล์ info dot txt ลงไป จากนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเปิดไฟล์ได้ เราจะใช้งานตัวการจัดการ error ก็คือตัว expect แล้วก็ใส่ตัวข้อความไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้ก็บอกว่า can't open file เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมาเราจะสร้าง string เปล่าขึ้นมานะครับ เพื่อจะนำเอาข้อความนั้นนะครับมาแสดง ผมก็กำหนดตัวแปรนะครับสำหรับตัว string เปล่าขึ้นมาหนึ่งตัว มีชื่อว่า content ตัวนี้เราก็จะกำหนดให้มีค่าเท่ากับ string แล้วก็ตัว parameter นะครับ new ตัวนี้หมายความว่าสร้างตัว string เปล่าขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็จะอ่านไฟล์ เราก็จะนำเอาตัวแปรไฟล์ตัวนี้มาใช้ dot ครับ read to string แล้วเราก็จะให้มันไปแสดงนะครับในตัว string เปล่าก็คือตัวแปร content โดยเราจะใช้ตัว reference นะครับ mut content แบบนี้ จากนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถอ่านได้ เราก็จะใช้ตัวจัดการกับ error ก็คือ expect เหมือนเดิม ก็บอกว่า cannot read file สุดท้ายนะครับเราก็จะให้มัน print ตัว string เปล่าก็คือตัว content นี้ออกมา กด run ดูนะครับ มันก็จะได้ขึ้นมานะครับตามนี้เลย เปิดไฟล์ตัว info จากนั้นสร้าง string เปล่านะครับ เพื่อที่จะ input หรือว่าอ่าน หรือว่านำข้อความเนี่ยให้มันมาแสดง วิธีการใช้งาน write read อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องใช้งานตัว expect วิธีนี้คือเราจะใช้ตัว question mark operator ในการช่วย อย่างเช่นนะครับ ผมก็จะกำหนดตัวแปร let mut ชื่อว่า file มีค่าเท่ากับตัวไฟล์ เราทำการ create ไฟล์ขึ้นมา จากนั้นนะครับตั้งชื่อว่าเป็น hello dot txt จากนั้นเราก็จะทำตามด้วยตัว question mark operator ตัวนี้ ซึ่งตัว question mark ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบคล้ายๆกับตัว expect ก็คือ จะทำการตรวจสอบไฟล์ถ้าเกิดว่ามันมีไฟล์เราก็จะสามารถนำไฟล์ตัวนั้นมาใช้งาน หรือว่าถ้าไม่สามารถหาไฟล์ตัวนี้เจอนะครับ เราก็จะให้แสดงข้อความ error นั่นเอง ถัดมานะครับผมก็จะนำไฟล์ตัวนี้มาใช้งาน Dot write all ก็คือการเขียนข้อความลงไป ด้านในก็จะเริ่มต้นด้วยตัว byte ตัว b นะครับ แล้วก็ข้อความที่เราจะใส่ลงไปสมมติว่าเป็น hello world แล้วด้านหลังก็จะตามด้วยตัว question mark operator เหมือนเดิม เมื่อเราสร้างไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์นี้ก็จะเก็บคำว่า hello world เสร็จแล้วเราก็จะนำสร้างตัวแปรที่จะเปิดไฟล์นี้ออกมา ผมก็สร้างตัวแปรตัวแปรนะครับ let mut ชื่อว่า hello underscore file มีค่าเท่ากับเราจะนำเอาตัว thread open นะครับในการเปิดไฟล์ ซึ่งไฟล์ที่จะทำการเปิดก็คือตัว hello dot txt ตัวนี้ ด้านหลังก็ตามด้วยตัว operate ตัว question mark operator ซึ่งวิธีการอ่านไฟล์นะครับ ผมก็จะกำหนดตัว string เปล่านะครับ ให้ชื่อว่า hello underscore string แบบนี้มีค่าเท่ากับสร้างตัว string เปล่าขึ้นมาเป็น string new เสร็จแล้วเราก็จะนำเอาตัว hello underscore file ตัวนี้มาใช้งาน dot read to string นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเอาข้อความที่อยู่ใน hello file นี้ใส่เข้าไปที่ตัว string เปล่าของเราก็คือ hello string เราก็จะใช้ตัว refer mut ใส่เข้าไปแบบนี้ ด้านหลังเป็น question mark operator ครับ แล้วเราก็จะ print ตัว hello string ออกมา นี่คือการใช้งานตัว question mark operator ทีนี้นะครับเราลอง run ดูก่อน เมื่อ run ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้น error แล้วมันก็จะบอกว่าไม่สามารถนะ cannot use ตัว question mark กับฟังก์ชันที่ return ว่างเปล่านะครับ ตัวฟังก์ชันที่ return ว่างเปล่าก็คือตัว main function เราไม่ได้ return อะไรเลย และพอเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะบอกว่า this function should return result หรือว่าตัว option เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะทำตัวฟังก์ชัน main นี้ให้มัน return result โดยเราจะใส่ return นะครับ แล้วก็ใส่ thread result ก็คือ std double colon io นะครับ double colon result แบบนี้ นี่คือวิธีการ apply กับการใช้งาน question mark operator เสร็จแล้วตัวฟังก์ชัน main เนี่ย ถ้าเกิดว่าด้านในนี้เราไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะครับ มันก็จะ return ตัว tuple ว่างเปล่า ซึ่งวิธีการก็คือนะครับ ถ้าเกิดเราต้องต้องการทำตัวฟังก์ชัน main เนี่ยให้มัน return result เราจำเป็นที่จะต้องอใช้งานตัว return ok ว่างเปล่านะครับ ที่เป็นรูปแบบ enum ไว้แบบนี้นะครับ หมายความว่ามันก็จะ return อสองอย่างก็คือ result ภายใน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น เป็นโอเคว่างเปล่า enum นะครับอันนี้คือรูปแบบการ return ของฟังก์ชัน main กด run ดูนะครับ มันก็จะได้ข้อความออกมาว่าเป็น hello world ตัวนี้โดยที่เราไม่ต้องใช้งานตัว expect ถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มข้อความเข้าไปอีกในตัวไฟล์เนี่ยครับ ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย เราจะใช้ตัว trait อีกตัวหนึ่งชื่อว่า open option ด้านบนผมก็จะนำเข้านะครับ use std double colon fs double colon open option แบบนี้ ตัว trait ตัวนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มข้อความเข้าไปในไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมา วิธีการก็คือจากเดิมนะครับที่เราสร้างไฟล์ hello ไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ทำการใช้งานตัว method open ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นการใช้งานตัว trait open option ผมก็จะบอกว่า let uh, let mut hello underscore file ครับ มีค่าเท่ากับตัว open option double colon new เสร็จแล้วนะครับตัว method ตัว open option ที่จะใช้ตัวแรกก็คือการ append แล้วเราก็จะเขียนในวงเล็บว่าค่า true ตัว append ตัวนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนการเพิ่มข้อความ ถัดมาเราก็จะใช้ตัว read ด้านในก็เป็นค่า true ครับก็คือการอ่านไฟล์ แล้วก็ใช้งาน method open ซึ่งไฟล์ที่เราจะเปิดก็คือตัว hello dot txt จากนั้นนะครับ เมื่อจบ method ตัวนี้เราก็จะใช้ operation ตัว question mark operator เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มข้อความเข้าไปในไฟล์ที่เราสร้าง เราบอกว่านำไฟล์ตัวนี้มานะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่เก็บคำว่า hello world เมื่อเราใช้ตัว open option นะครับ ตัว append ตัว read open hello นะครับ hello ตัวนี้ ไฟล์ hello text txt ตัวนี้ เราก็สามารถเพิ่มข้อความเข้าไปในในไฟล์ตัวนี้ได้อีกก็คือเราบอกว่าใช้ไฟล์แล้วก็ method write all ด้านในนะครับ เมื่อเราจะเขียนข้อความเราก็จะใส่ตัว b ที่ย่อมาจาก byte นะครับ แล้วก็สมมติผมก็จะเพิ่มข้อความบอกว่า Monday นะครับ แล้วทำการเว้นวรรคขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังก็ question mark operator เสร็จแล้วเมื่อเราต้องการเพิ่มเข้าไปอีก เราจะใช้ตัว write macro แบบนี้ครับ ก็คือเป็นการใช้งานเหมือนกับการเพิ่มก็คือ file write all แบบนี้ แต่เราจะใช้ตัว write macro ด้านในก็จะเป็น mutable file นำไฟล์ตัวนี้มาใส่ข้อความเข้าไปอีก อย่างเช่นบอกว่า Tuesday เข้าไปแบบนี้นะครับทำการเว้นบรรทัด เว้นบรรทัดนิดนึง สมมติว่าเพิ่มข้อความเข้าอีก บอกว่า Wednesday แบบนี้ ด้านล่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าตัว hello world ตัวนี้เราจะทำการเว้นบรรทัดนิดนึง กด run มันก็จะได้ออกมานะครับ อันแรกคือข้อความ hello world ที่เราสร้างตัวแปรไฟล์นี้นะครับ สร้างสร้างไฟล์ชื่อ hello txt ขึ้นมา ใส่คำว่า hello เข้าไป เสร็จแล้วเรานำเอาตัว thread open option ในการใช้งาน method append ก็คือเพิ่มข้อความเข้าไป แล้วก็ method read นะครับในการอ่าน แล้วก็ method open ในการเปิดตัว text hello txt เมื่อเราต้องการเพิ่มข้อความเข้าไปก็คือเอาไฟล์ตัวนั้นมาเพิ่มข้อความ Monday Tuesday Wednesday จากนั้นเราก็จับตัว hello file ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ใส่เข้าไปใน string เปล่าแล้วก็ print ออกมา